สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Mini World นะครับวันนี้เราจะมาทำการผจญภัยกันต่อแล้วทุกคนแต่ใน part นี้เราจะไปผจญภัยแบบว่าที่ไกลขึ้นนะครับแบบว่าเดินทัวร์เลยไกลๆเลยเรากะว่าเราอยากจะไปเจอแบบว่าป่าดงดิบในอันที่2นะครับเราจะต้องไปอันใหม่นะครับผม่บางทีเราจะเจอที่อัญเชิญใหม่แล้วก็ที่มันสามารถอัญเชิญปีศาจงูปีกนกได้
ใช
ไปกันเลย Let's go อุ้ยฝนหายว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยคือมันเป็นลางดีนะที่ฝนหายนะทุกคนโอ้โหแบบว่าเหมือนมันจะบอกเราว่าเราจะประสบความสำเร็จในการไปในครั้งนี้
เออโอ้โฮโดนปาหอกใส่
ตีตี ตีไปตีไป
เอ๊ยอ้าวแล้วกลายร่างเหรอวิวัฒนาการ
มันมาได้ไงวะเนี่ยเอ้ยผมว่ามันมาจากด้านบนแน่เลยว่ะไหนมาด้านบนมันจะแบบสามารถเดินลงมาได้เว้ย
เออเฮ้ยแต่ก่อนไปเราต้องมาสักการะก่อนสิ
ขอสักการะนะครับผม
ขอสักการะ
ไป
โอเคไปกันเถอะเฮ้ยฆ่าสักนิดแบบว่าเอาไปกินเป็นอาหารฉุกเฉิน
ฆ่าน้องวัวสักคนละตัวแล้วกันนะไป
วัวในคอกไก่ไงวัวในคอกไก่มา
โอเคมาอยู่ได้ไงวะเนี่ย
<chuckles> นั่นดิ
ตีไปตีไป อยู่ไม่รู้ที่ไม่รู้ทาง
นี่ นี่อ๋อนั่นไงขึ้นมาจากข้างบนจริงด้วย
เนี่ยมันมีวัวเดินมาแล้วมันก็ตกลงมาในนี้หรือเปล่า
เอออ้าวนี่ไงไก่
เฮ้ยตัวนี้ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้อยู่บนไฟ
เฮ้ย อุ๊ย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 จะตายอาตาย
เฮ้ยโอ้โหมาทำอะไรวะตีตีตีโอ้โหดอกทานตะวันผม
<chuckles> ปลูกทานตะวันใหม่ด้วยเรานอนก่อนไหมยังไงไหนๆก็มืดแล้ว
เอ้ยนอนไปมันตื่นเช้ามาฝนมันจะตกปะเนี่ย
กลัวกลัวเหรอเฮ้ย
กลัวดิ
นอนไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ฝนตกมันทำให้คุณผู้ชมนั้นฟังเสียงลำบากเข้าใจไหม
<chuckles> นอนไปเถอะ นี่ไงไม่ตกโอ้โธ่
เย่ let's go เลยไปทางไหนดีปันเราไปทางเหนือบ้างไหมเราไม่ได้ไปนาน
เออ ก็ดีนะทางเหนือ
ไปดิไปเอ้ยหรือว่าป่าดงดิบมันจะอยู่ฝั่งใต้วะถ้าเราอยากได้ป่าดงดิบเราต้องไปฝั่งใต้ดิ
แถวฝั่งใต้ฝนตกชุกหรือเปล่าประเทศไทย
<laughs> โอเคไปฝั่งใต้เลยทุกคนฝั่งเหนือมันไม่น่าจะมีอะไรถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญบอสงูปีกนกได้ปอนไม่ต้องห่วงปอนพี่มีธนูอยู่8นัดอุ้ยแก่ดำว่ะทุกคนเราสามารถทำอะไรกับมันได้วะแก่ดำเนี่ย
<laughs> แล้วก็สามารถเอาขนดำมาได้เนาะ
ตีโดไอ้ตีจากดำเป็นขาวเฉยเลยโอ้โหเจอป่าสีส้มว่ะมันคือป่าอะไร
ไหนว่า map ไม่โหลด <chuckles> ไม่
ป่าสีส้มนั้นป่าที่เราอยู่หรือเปล่านะ <laughs> อาจจะต้องไปตรงไปเรื่อยๆเลยเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรเราก็ต้องตรงไปเรื่อยๆเฮ้ยน้องหมูว่ะเฮ้ย
<laughs> นะ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
แล้วน้องหมูก็ชอบกินอะไรวะเนี่ย
ถ้าใน Minecraft ก็ชอบกินแครอทนะ
เอาล่ะฆ่าแกะเทาเนี่ยฆ่าทีเป็นสีขาวเลยหรือว่าเราลอกสีมันออกมาวะ
ถูกตีแล้วสิ่งสกปรกหายไป <chuckles>
ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมเสียงหล่อๆนิดนึงก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะเพราะว่าผมนั้นเป็นภูมิแพ้นะครับแล้วผมจามตั้งแต่เช้าเลยใช่อากาศมันไม่ดีเท่าไหร่นะผมเป็นคนแพ้ฝุ่นนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเจออะไรวะเนี่ยลาวาว่ะปอนมันออกมาด้านนอกโอ้โหเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกที่มันออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้
นี่มันป่าดงดิบไหมทางซ้ายเนี่ย
เฮ้ยใช่ปอนดิบโอ้โหถ้าปอนไม่ดูนี่พี่ไม่สังเกตเลยเอ้ยเราลองเดินเข้ามาคือต้องมีสักอันบ้างแหละที่อัญเชิญเนี่ย
ใช่ สักอันเถอะนะ
โอ้โหเดินถึงเร็วกว่าที่คิดว่ะทุกคนเอางี้ดีกว่าคือถ้าเราไปตามหามันมันจะเจอยากเราลองแบบว่าไม่ต้องตามหามันดีกว่าคือไม่ได้ตามหาเลยเดินเฉยๆมาเฮ้ยผมเจอว่ะ
อ้าวเจอแล้วเหรอ
เออนั่นไงด้านหน้ามีที่อัญเชิญอยู่โอ้ยน้องลิงมาดีฆ่าแม่งอย่ากินเนื้อลิง
เร็วจังวะ
โอ้โหมันไม่ตีกลับเอ้ยมันมีธนูมันเนี่ยมันเอาอาวุธผมไปหรือเปล่าเนี่ยว่านั่นไงที่อัญเชิญจริงๆด้วยทุกคน
เฮ้ยต้องเดาแล้วว่าจะมีไหมเฮ้ยมี
เคไปมีที่อัญเชิญเหรอเราคิดว่าคลิปนี้มันอาจจะนานแต่จริงๆมันเจอเร็วกว่าที่คิดว่าทุกคนโอ้โหเจอเสือดาวเต็มด้วยเราตีมันตีมันอย่ามาขัดขวางการอัญเชิญพิธีกรรม
มีใช่เปล่า เออ ไอ้พวกเสือดาว
ตายซะเฮ้ยปอนทูไปเอาไว้ที่บ้าน
เออไว้ที่บ้านเฮ้ย
เราจะอัญเชิญงูปีกนกหน้าบัดนาวแม่เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงปอน
เฮ้
เฮ้ย
มันตอก
โอ้โหถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จนะครับนี่ตอนนี้เราสามารถอัญเชิญวิหารงูปีกนกมาได้แล้วตอนนี้
ไอ้ใต้นี่มันจะมีของใช่ไหมตามปกติอะผมไปดูวิธีมาเขาบอกว่าไม่ให้ทุบตรงๆนะเวลาจะไอ้เนี่ยน่ะแล้วต้องทุบจากข้างล่าง
เหรออ่ะลองทุบจากข้างล่างดู
เออ เห็นว่ามันมีกล่องอะไรสักอย่างอยู่
เฮ้ย อ๋อคือเราสามารถดูได้เลยใช่ไหม
เออ
มีผลนี่ผลไม้อาเบอร์แล้วก็มีผงฝุ่นละอองดาวนะครับ
เฮ้ยแต่ เราลองตีไอ้นี่ได้เปล่าวะมันตีไอ้นี่ได้ไหม
ตีทำไมอะ
ที่ของระเบิดเนี่ย <chuckles> เพื่อไม่ให้มันระเบิดไง
ไม่คือเราก็เก็บของได้เลยดิเนี่ยก็มีกล่องให้เก็บอยู่เนี่ย
เออมันก็มีอยู่แหละ
อ๋อมีด้านในอีกใช่ไหม
ใช่งั้นลองทุบนะ
เออลองนี่ทุบด้านข้างดิ เดี๋ยวผมทุบให้ดู นี่ด้านข้างตรงนี้ เห็นไหมมันก็ไปได้แล้ว
ผมอยากทำลายระเบิดอะเผื่อเอาไปใช้ได้ อ๋อนี่เราทุบแป้นเหยียบได้โอเค
โอเคมันเป็นกลไกใช่ไหม
แค่นี้แหละ เออแล้วดูไอ้ตรงนี้
ผมว่าระเบิดไม่น่าระเบิดหรอกเพราะมันไม่มีกลไกไง โอเค เฮ้ยมาจากไหนวะโอ้โห โอเคตอนนี้ด้านในนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วทุกคนเหมาะแก่การนอนมาก
ใช่เลย
และหลังจากนั้นเราก็ทำการเอาที่นอนมานอนได้เลยมาตั้งนอนถุงนอนโอเค
ในปูที่นอน
ตั้งโอเคประมาณนี้
<chuckles>
<laughs> เอ้ยนี่มันที่นอนลายอะไรวะเนี่ยลายเสือดาว <laughs> โอ้โหมีที่นอนนี่มันดีจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะทุบได้
<chuckles> อา โอ
เก็บไว้นอนในครั้งต่อไปนะครับเอาล่ะตอนนี้เราพร้อมที่จะเข้าวิหารกันแล้วนะครับผมไปเลย
เค เออ
โอ้ยตัวหอกโหต้อนรับอย่างดีเลยนะ ไปเฮ้ย
เฮ้ยมีแตงโม เฮ้ยมันคือบล็อกทองเหรอ
มันตีได้บ้างลองตีดูดิแล้วมันจะระเบิดปะเนี่ย
งั้นเราค่อยตีหลังจากที่เราสู้กับมันไหม
โอเคลองขึ้นไปดูก่อนละกันว่าด้านหน้ามีอะไรบ้างอ่ะแล้วทุกคนคือมันจะมีระดับการขึ้นนะคือเป็นชั้นต่ำๆแล้วก็ชั้นสูงไม่แน่ใจว่าเราควรจะขึ้นตรงไหนปอนว่าเราขึ้นตรงไหนดี
เราควร งั้นไปข้างบนกันดีกว่า
ไปข้างบนแล้วกัน
เดี๋ยวพอเราสู้กับมันเสร็จไอ้ของที่อยู่ในวิหารนี้เราจะถอดมันให้หมดเลย <chuckles>
ดูมีของมีค่าเต็มไปหมดเลย
ฮะ
ระวังนะด้านล่างสามารถตกไปได้เอ้ยมีโอ้โหหนามตำตีมันก่อน
เฮ้ยเราต้องกระโดดนะระวังด้วย
โอ้โหดู
เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ได้อยู่เนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปเลย
นี่ โอ้โฮ หลอดไฟ หลอดไฟสวย
โอ้โหสวยจริงเฮ้ยทำไมนี่มันเหมือนว่าเราไม่ได้เดินเข้ามาในวิหารแล้วเราเดินวนนะเนี่ย
ๆเออ เราทุบดีกว่างั้นน่ะ <chuckles>
เฮ้ยอย่าไปทุบมั่วซั่วนะเว้ยกฎของเราคืออย่าไปทุบมั่วซั่ว
นี่ ผมมีบล็อกไม้อยู่ โอเค
เอาล่ะเดินไปดูสิครับว่าด้านในมีอะไรนะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกัน
เฮ้ย
<chuckles>
เราสามารถคลิกอะไรได้เหรอคลิกขวาได้เหรอ ไม่ได้ มันคืออะไรกันนี่
เฮ้ย แต่มันน่าจะเอาไปทุบสร้างบ้านของพวกเราได้นะ <laughs>
อีกแล้วเหรอบางทีมันอาจจะมีประโยชน์กว่าการที่เราทุบแล้วไปตั้งที่บ้านแล้วนะโอ้มันสูงมากปอนพี่ว่าด้านล่างเหอะลงด้านล่างจากบนเหอะเออมันอันตรายเกินว่ะ
ด้านบนมีกับดักเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่นี่ประมาณตรงนี้เดินไปได้เออนั่นแหละ
อืม โอเค
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมีลาวาด้วยปิดได้ปะปิดลาวาด้วยอันตรายเกินเอ้ยเนี่ยปอนไม่เจอแล้ว
เจออะไร อ๋อ นั่นไง
บอลงูปีกนกอันสวยงาม
ว้าว
โอ้โห
ในอุลาวาด้วยไม้ <chuckles>
โอเค
ยอด รีบมาเลยครับ <chuckles>
เราเจอมันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีหลอดเลือดขึ้นแล้วว่ะปอนสู้มันปอนเอาธนูยิงมัน
เฮ้ย มันมาแล้ว
เฮ้ยเราต้องยืนยิงข้างบนเมาเออยิงมันยิงมัน
อื้อโอ๊ย อุ๊ย ๆ มันปา
โอ้ยนี่มันปลาพิษหรือเปล่า
เหมือนจุดอ่อนจะอยู่แถว ๆ หัว หลังหัวนะ
โอเคโยนไม่อยู่โอ้เนี่ยพิษ
เฮ้ยอ๋อระวัง
อาหารอาหาร
เฮ้ย มันบิน มันบิน
อาหาร เราต้องชนะมันให้ได้เราลงไปฟันมันด้านล่างมันจะเจ็บมากกว่าอยู่ด้านบนปะวะ
ไม่รู้ งั้นเอาบอล่อ เดี๋ยวผมยิงธนูให้ เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปรอให้
โอเค เดี๋ยวผมคอยยิงธนูให้
ลงมาแล้ว ตีมัน
โอ้ มันอยู่ข้างใต้ มันอยู่ข้างใต้
โอเคเดี๋ยวพี่เดินมาทางนี้โอ้ลาวาเลยเต็มเลย
อื้ออื้อ อื้อ อื้อ
บอลมาพี่รอมันอยู่
อื้อ โอ้โฮดู ยิงมันอยู่ ยิงมันอยู่ มันเจ็บหนัก
โอเค
มันเจ็บหนัก
โอเคตีไปตีไปวิ่งยาว
อาทำ เฮ้ย มันเลิกวิ่งตาม มันเลิกวิ่งตาม เฮ้ย
เฮ้ยตีมันตีมัน
ไม่เออ
เฮ้ย โอเคมันพ่นนี่อยู่ว่ะ
โอ๊ยมันพ่นใส่ผมอะ
โอ้ยฟันมัน
มันเล็งผม
โอ้ยฟันมันโอเคตีตีตี
นี่
ตายซะ
อื้อ
ตายซะ
อื้อ โอ้โฮ อุ๊ย แรงแรง
ตายตายเรียบร้อย
เอ
ยูฮู
โอ้โฮ
โอ้โห
อืม ทำไมมันง่ายจังเลย <chuckles>
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะปอนคือพี่เก็บของมาแล้วมีเป็นคริสตัลสายฟ้าแล้วก็เป็นขนเทพเจ้าน่าจะเป็นเจ้างูเขาบอกสามารถนำมาสังเคราะห์เป็นปีกได้นะครับ
เฮ้ย เออ เฮ้ย
เคลียร์สถานที่นี้ก็เถอะนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ
ผมทุบไม่ได้ว่ะไอ้พวกของเนี่ย มันเขียนว่าเจ้าของห้องปิดใช้งานไอเทม
หรอเอ้ยมันมีอันนี้มันเป็นเครื่องยิงเว้ยปันมีธนูด้านใน โอเคอ๋อเราสามารถยิงได้แต่เราไม่ได้ใช้ว่ะโอ้โหถือว่าเรามีฝีมือดีไหนจะลองทุบดูทุบได้ทุบได้ต้องใช้ที่ขุดเหล็ก
นี่ไง เออ เฮ้ย โอ้ ตรงนี้มีแท่น
แท่นบูชาหินมาลาไคต์หินเพชรฟ้าเอ้ยมันจะอัญเชิญอะไรอ่ะ
เฮ้ย พวกเราปล่อยไปก่อนดีกว่าไหม ไอ้พวกของที่มีความ ดูมีความสำคัญอย่างงี้
เออเฮ้ยปอนดูนั่งสารน้องวัวเลย
<chuckles>
<laughs> ดูน้องวัวเขาเดินตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้นแบบไม่สามารถเดินมาได้
<chuckles> เออนะครับ
ว้า
อืม เนี่ยแหละไปสบาย
ไอ้เลวไอ้คนเลว
ไป <chuckles>
มาดิไอ้ monster หน้าโง่รู้หรือเปล่าว่าผมคือใครผมจัดการงูปีกนกมาได้แล้วนะคุณจะมาสู้กับผมเหรอ
ใช่ๆ
หือโอ้คลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากครับที่เราสามารถที่จะกำจัดงูได้แล้วก็สามารถที่จะมีเจอวิหารได้ตีนะครับ
มันคือบล็อกอะไรวะหาชื่อ
หินมาลาไคต์
เฮ้ย
เอ้ยนี่หรือเปล่าที่มันจะสามารถคราฟเป็นไอ้ก้อนมาลาไคต์อะไรได้
หิมะละไค
เฮ้ยด้านล่างมีกล่องด้วยนะ
ใช่แล้ว
หยิบไปมีอะไรบ้างโอ้ยมีกระดูกแม่มดแล้วก็มีเพชรด้วย ว้าตกจะลองคราฟดูนะครับอ๋อนี่ไงคราฟได้จริงด้วยหินมาลาไคต์
เฮ้ย
1 2 3
ปึ๊บ
เอาใส่ไม่ได้อ่ะ
อ้าว
อ๋อต้องหยิบใส่ต้องลากใส่ต้องกดคลิกที่เทมลากใส่ช่อง
อ้าว
ใส่เข้าไปแล้วก็กดบูชาพร้อมกันนะ1
1
2 3
2 3
คืออะไร
เหมือนเราได้อะไรบางอย่างมานะ
ใช่เหรอปันได้อะไรไหม
ไม่รู้อะเมื่อกี้มันขึ้นหินเมจิกลองบุอีกรอบไหม
มันไม่มีเพชรแล้วเดมันกินเพชรพี่ไปแล้วอะ
อ๋อดูดินี่คือนี่ไงได้อีโอ้โฮอุ๊ยได้อีเตอร์เพชร
โอ้มันอัญเชิญของอย่างนั้นเหรอ
จริงดิ
มันปลุกเสกของขึ้นมามันเป็นคนละช่องหรือเปล่าวะช่องนี้ก็ได้ของช่องนี้ก็ได้ของนี้
งั้น เออ
บูชาไปได้อะไร แร่ดวงดาวทองแดงนะครับสักพักมีคนบอกพี่มาลาไคมันทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ พี่หาเจอไม่ได้ต่อไปแล้ว
<laughs> จนเอ๊ยอานเฮ้ยเราได้อาน2อันแล้ว
เฮ้ยเราอย่างนี้เราสามารถขี่สัตว์ได้ดิ
ใช่
เฮ้ย เอาเดี๋ยวปันเอาเพชรแบนเชิญเลยไปปัน
เจอเหรอพวกเราค่อยอัญเชิญตอนจบไหม
เอาแบบหาทีเดียวดีกว่าเนาะ
เฮ้ยไอ้ตรงนู้นเห็นเปล่า
ด้านบนมีอะไรเนี่ยทองเหรอ
ข้างล่างเอาเปล่า
เฮ้ยอะไรอ้าเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเลยไปด้วยด้วย เฮ้ยนี่ไงมีให้คราฟปีกแล้วต้องใช้กระดูกอสูร6ใช้ทองแท่ง9สามารถคราฟปีกเทพเจ้างูได้แล้วก็ล่อนกลางอากาศได้ด้วยปอน
เฮ้ย แต่ว่าพวกเราจะไม่ทุบแท่นสักการะเนาะ
ไม่ทุบไม่ทุบเราห้ามทุบเราเข็ด
โอเค เข็ดแล้ว
คือบอกเลยคลิปนี้ฟาร์มของรัวๆ
เราเอาของไปเก็บไว้ที่พักแรมเราก่อนเออ
อ๋อใช่เพราะของมันเต็มใช่ปะล่ะ
ใช่ๆ
จะได้ฟาร์มยาวๆทุกคนโอ้ฉลาดนี่หว่าคุณปอนนี่อ๋อทองคำนี่หว่า
เฮ้ยทองคำบล็อกเลยเหรอ
มันเป็นบล็อกทองคำ
ทุบไหมทุบไหม
อย่าเชื่อเลยอย่าอันนี้มันดูมีค่าว่ะ
อดใจไม่ไหว ไม่ทุบจริงเหรอสักอันหนึ่ง
ทุบไปทุบไปถ้าเกิดมันมีข้อเสียอะไรผมก็จะโทษคุณแล้วกันคุณปอนผมเตือนคุณแล้วนะเราเคยได้รับบทเรียนกับการที่เราตีของที่มันดูมีค่าแบบนี้มาแล้วนะ
งั้นไม่ทุบแล้ว งั้นไว้เดี๋ยวเราค่อยมาตี หลังจากที่เรารู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วกันนะ
ใช่เรารอถามคนดูดีกว่าทุกคนว่าไอ้นั่นมันทำอะไรได้ถ้าเกิดมันทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเราจะทำการชุบเลย
นี่ไอ้พวกนี้สวิตช์พวกนี้คือมันเหยียบสปริงเว้ย งั้นเราจะทุบสปริงกลับบ้าน
แจ๋วไอ้เดี๋ยวปุ๋ยสัตว์มีโอกาสได้หลังเอาข้าวสาลีให้หมูกินหนอหมูมันขี้มานี่เอง
นี่ ใช่อืมโอ้
แล้วนี่ทุบได้เลยป่ะเนี่ยสปริงเนี่ย
สปริงทุบเลยทุบเลย
โอเคทุบแล้ว เอาละทุกคนเราจะมาคาบปีกกันนะครับของสวมใส่ คาบมาแล้ววู้ฮู้
จ๋ง
แสดงว่าเราสามารถอัญเชิญบอสงูปีกนกได้ที่อื่นด้วยดิถ้าเกิดว่ามันมีอัญเชิญที่อื่นอีกอะ
ใช่น่าจะแต่ต้องน่าจะต้องหาป่าใหม่มามั้งบางที
อ๋อเนี่ยมันต้องวิ่งด้วยแล้วก็นี่มันเหมือนมันจะล่อนแบบนี้
อ๋
โอเค
อ
เอาล่ะทุกคนคือตอนนี้คือเราเหมือนจะฟาร์มอิ่มกันแล้วนะเฮ้ยแต่อย่าลืมว่าขั้นตอนต่อไปของเราคือการขนของจะขนไปยังไงเนี่ยแหละประเด็นเอางี้แม่เดี๋ยวพี่จะเป็นคนเดินมาเองแล้วปอนรอพี่อยู่ตรงนี้ก่อนพี่จะรีบขนทุกอย่างไป
เออจะได้แล้ว
ขนทุกอย่างไปแล้วพี่จะ warp ไปเลยแล้วพี่จะเดินมาแบบอย่างรวดเร็วให้ถึงเร็วๆโอเคป่ะของที่เราได้มาในวันนี้นะผมจะเก็บไว้ตรงนี้ ไปแล้วปอนพี่กำลังจะไปหาปอนเอ้ยพี่บินได้นี่หว่าโอ้ยอย่างเร็วอ่ะ
งั้นล่ะเฮ้ยก็ดีดิ
เหมือนเล่นโหมดแบบว่าสร้างสรรค์ฟิว ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อแล้วประเด็นคือมันมีพังใช่ไหม
ใช่
ผมไม่สน
ได้มาปุ๊บพังปั๊บเลยเหรอ <chuckles>
<laughs> สนุกดีว่ะ <laughs> คือเราไม่ต้องเดินให้เมื่อยอีกต่อไป <laughs> ภายในไม่กี่นาทีนะฮะเราก็มาถึงที่นี่ โอ้โหรวย รวย
มันมีแบบ warp หาเพื่อนไหมวะ <chuckles>
ดูแล้วปันจะดูรีบมากเลยนะ
เบื่อโว้ยเบื่อ ยืนเฉยๆทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยปันดีแค่ไหนปันไม่ได้มาเป็นฝ่ายเดินแบบพี่เนี่ยฮะโอ้ยพระอาทิตย์สวยว่ะ เฮ้ยผมขอแวะดูสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมพี่มาแล้วปอนรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วโอ้ฝนตกด้วยเอาล่ะมาเก็บของในรอบสุดท้าย โอ้ยปอนเก็บไปหมดแล้วเหรอ อ๋อของพี่นี่หว่า
ไม่มันอยู่อีกหีบหนึ่งอะ
ผมจะว้าวกลับบ้านเลยแล้วกันทุกคนถึงบ้านแล้วโหคิดถึงบ้านจังนอนก่อนไหมนอนก่อนดีกว่าไหมนอนก่อนพักเอาแรง
นอนก่อนนอนก่อนโอ้ย
โอ้
<chuckles> ของ
ยว่าไงน้องวัวน้องไก่ไม่ได้เจอกันนานสบายใจไหมสงสัยน้องไก่น้องวัวน่าจะสบายใจที่ไม่มีเราอยู่มากกว่านะ
เต็มไปด้วยศรัทธา <chuckles>
เฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะเราขอพรวะก่อนเราออกอะเนาะ
เออว่ะ
เราสักการะเขาไปหนึ่งทีมันเลยทำให้เราดวงดีไง
เฮงเฮง
สำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะฮะวันนี้ก็อิ่มเอม วันนี้ก็อิ่มเอมหนำสำราญมากเลยนะครับผมและเราก็ได้ทำการตกแต่งที่สักการะเพิ่มเติมด้วยนะครับหวังว่าจะไม่ไปทุบอะไรที่มันไม่ควรทุบนะปอน
<chuckles> จริงงั้นเหมือนกัน <chuckles>
เอาล่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับคลิปนี้ไม่มีความผิดหวังมีแต่ความปลื้มปิติสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำ35
ใช่
บาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจ Photoshop เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ยูฮู